สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา Scare Time คืนนี้ผมจะพาคุณไปยังเมืองมรดกโลกจังหวัดนครปฐม เมืองเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยตำนานและเรื่องเล่าเขย่าวขวัญ เรื่องที่หนึ่ง เสียงกลองวัดไร่ขิง วัดไร่ขิง วัดชื่อดังแห่งจังหวัดนครปฐมที่หลายคนรู้จักจากองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง อันเลื่องชื่อด้านโชคลาภและการค้าขายแต่ในเงามืดหลังศาลาไม้เก่า กลับมีเรื่องเล่าโบราณที่แม้แต่พระในวัด ยังไม่กล้าเอ่ยชื่อออกมาดังๆ เรื่องนี้เริ่มต้นเมื่อเกือบ สี่สิบ ปีก่อน พระหนุ่มรูปหนึ่งจากภาคเหนือเดินทางมาบวชเรียนที่วัดไร่ขิงท่านเป็นคนขยันเคร่งในวินัย และตั้งใจจะปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง คืนหนึ่ง ช่วงใกล้วันพระใหญ่ท่านเดินไปที่ศาลาเก่า เพื่อหาหนังสือธรรมะมาอ่านช่วงนั้นประมาณสี่ทุ่มเงียบสงัดจนได้ยินเสียงหายใจตัวเอง ทันใดนั้น เสียงตุ้ม ตุ้ม ก็ดังขึ้นจากศาลา เสียงกลองเพล แต่เวลานั้นไม่มีใครอยู่ในศาลา พระทุกรูปต่างจำวัดกันหมดแล้ว เสียงนั้นดังเป็นจังหวะ แผ่วแต่ชัดเจนเหมือนใครบางคนกำลังตีช้าๆเหมือนบอกว่า ข้ายังอยู่ ข้ายังอยู่ พระหนุ่มตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ แสงไฟจากตะเกียงเจ้าพายุในมือส่องให้เห็นกลองเพลใบใหญ่ที่ตั้งอยู่ด้านหน้า มันสั่นเอง ท่านยืนอึ้งมองอย่างไม่เชื่อสายตาแล้วทันใดนั้น ก็มีเสียงฝีเท้าเดินวนรอบตัว เร็วขึ้น หนักขึ้น และตามมาด้วยเสียงกระซิบเบาๆข้างหู ข้าตีเพราะข้าถูกลืม พวกเขาไม่เคยสวดให้ข้าอีกเลย พระหนุ่มตกใจหลับตาพนมมือท่องบทสวดแต่เสียงนั้นกลับกลายเป็นกรีดร้อง ดังขึ้นดังขึ้น จนตะเกียงในมือสั่นตัวสั่นใจสั่น รุ่งเช้า พระหนุ่มเล่าเรื่องนี้ให้เจ้าอาวาสฟัง ท่านเจ้าอาวาสนิ่งเงียบแล้วกล่าวว่า ไม่ใช่รูปแรกที่ได้ยิน กลองเพลใบนี้ เคยเป็นของพระที่ตายด้วยความอาฆาตในศาลานี้เมื่อเจ็ดสิบปีก่อน เขาเคยเป็นมอญมาด้วยความศรัทธาแต่ถูกกลั่นแกล้งจนสิ้นใจระหว่างปฏิบัติธรรม หลังจากนั้น กลองใบนั้นก็ไม่มีใครกล้าแตะมันอีก เจ้าอาวาสสั่งปิดศาลาหลังนั้นถาวรแล้ว ตั้งรูปเคารพของหลวงพ่อมอญไว้หน้าศาลาเผื่อดวงวิญญาณจะได้คลายความอาฆาต แต่เรื่องยังไม่จบ เพราะในคืนวันพระทุกครั้ง ชาวบ้านรอบวัด ยังได้ยินเสียงกลองดังเบาๆมาจากศาลาไม้หลังนั้น ตุ้ม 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 และถ้าหากวันใด เสียงกลองเงียบหายไปนานผิดปกติ พระลูกวัดก็มักจะฝันเห็นชายมอญผิวคล้ำในผ้าเหลืองเก่า มายืนหน้ากุฏิและกระซิบด้วยน้ำเสียงเศร้าหมองว่า ตีให้ข้าหน่อย ข้าอยากให้ใครสักคน ยังจำข้าได้ เรื่องที่สอง หุ่นเชิดบ้านสายสี่ คืนที่ไม่มีใครขยับ ในย่านสายสี่นครปฐมเมื่อหลายสิบปีก่อนเคยมีบ้านเก่าไม้สักหลังหนึ่งอยู่ติดคลองบรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบ เจ้าของบ้านเป็นครอบครัวเชื้อสายไทย จีนรุ่นปู่เป็นนักเชิดหุ่นกระบอกที่มีชื่อเสียงมากในยุคสงครามโลก ห้องหนึ่งในบ้านถูกใช้เก็บหุ่นเชิดทั้งหมด หุ่นกระบอกไม้แกะสลักกว่า สามสิบ ตัว แต่หุ่นตัวหนึ่งโดดเด่นและแตกต่าง มันคือหุ่นพระลอ ใบหน้าสง่างามเครื่องแต่งกายปราณีตเกินหุ่นทั่วไป เล่ากันว่า ตอนปู่เสียชีวิตท่านขอให้ฝังหุ่นพระลอไว้ข้างโลง เพราะรักมันเหมือนลูก แต่ลูกหลานกลับไม่เชื่อถอดหุ่นพระลอมาวางไว้บนหิ้งแทน บอกแค่ว่า ก็แค่หุ่นไม้ หลังจากวันนั้น ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปในห้องเก็บหุ่นอีกเลย น้องหญิงหลานสาวคนโตของบ้านเล่าว่า คืนแรกหลังปู่เสีย เธอฝันเห็นชายในชุดนักเชิดหุ่นเดินวนไปวนมาในห้องเก็บของร้องเพลงพื้นบ้านแบบโบราณ แต่เสียงนั้นแหลมสูงราวกับคนไม่มีปอด เช้าวันต่อมาทุกคนในบ้านรู้สึกแปลกๆเหมือนหุ่นบางตัว หันหน้ามาทางประตู ทั้งที่เมื่อคืนก่อนมันหันไปอีกด้าน แต่ไม่มีใครคิดอะไรมาก จนกระทั่งคืนที่สาม ไฟฟ้าในบ้านดับทั้งหลัง เสียงฝีเท้าดังมาจากห้องเก็บหุ่น หญิงรีบเดินไปดูพร้อมพ่อกับแม่ ประตูห้อง เปิดอยู่ ทุกคนแน่ใจว่าเมื่อวานล็อกแน่นอน แล้วพวกเขาก็เห็น หุ่นพระลอกำลังขยับแขนเอง เหมือนกำลังรำ และหุ่นอีกสามตัวที่นั่งข้างๆก็ขยับช้าๆพร้อมกัน พ่อของหญิงรีบพุ่งไปจับหุ่นไว้ แต่ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องแหลมสูงก็แทรกผ่านกำแพง และไฟในบ้านก็ติดขึ้นทันที หุ่นทั้งหมดกลับไปอยู่ในท่าเดิม แต่จากนั้นมา ทุกคืนวันพระ ห้องเก็บหุ่นจะมีเสียงรำเพลงเบาๆดังออกมา ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างใน หญิงตัดสินใจเรียกหมอผีมาทำพิธีเชิญวิญญาณ หมอผีเพียงแค่ยืนหน้าห้อง แล้วพูดว่า มันไม่ได้อยู่ตัวเดียว วิญญาณปู่ของเจ้ายังอยู่ที่นี่ แต่มันปลุกหุ่นอีกหลายตัวให้มีชีวิต พวกมันไม่อยากถูกลืม หลังพิธี หุ่นพระลอถูกนำไปเผาตามคำสั่งหมอผี แต่ก่อนที่มันจะมอด มีคนเห็นน้ำตาไหลจากตาของหุ่น ปัจจุบันบ้านหลังนั้นถูกรื้อทิ้ง แต่ชาวบ้านบางคนที่อาศัยอยู่ละแวกนั้น ยังคงเล่าว่า บางคืนเงียบๆ ได้ยินเสียงรำไทยเบาๆลอยมากับสายลม และเสียงกระซิบแผ่วเบาว่า ให้ข้าเชิดอีกครั้ง แค่ครั้งเดียว ก็พอ เรื่องที่สามโรงเรียนเก่าท่าแร้งเสียงปลายแถว กลางป่าระกริมคลองท่าแร้งอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม มีโรงเรียนไม้เก่าแก่ตั้งอยู่หรือเคยตั้งอยู่ โรงเรียนแห่งนี้ถูกปิดไปเกือบ สามสิบ ปีแล้ว เพราะน้ำท่วมซ้ำซากพื้นไม้ผุเสาเริ่มทรุดไม่มีใครกล้าใช้เรียนอีก แต่ตัวอาคารยังคงอยู่เหมือนรอใครบางคนกลับมา และเรื่องนี้เริ่มต้นจากกลุ่มวัยรุ่นห้าคนที่อยากลองของ เด็กวัยรุ่นจากตัวเมืองนครปฐมกลุ่มหนึ่งขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปในซอยเปลี่ยวเพื่อถ่ายคลิปลองดี หนึ่งในนั้นชื่อบอสเป็นคนกล้าท้าทายเหนือใครบอกกับเพื่อนว่า คืนนี้กูจะนอนที่โรงเรียนผีเฮี้ยนนี้คนเดียว ถ้าไม่กลัวก็อยู่เป็นเพื่อนกู เพื่อนอีกสองคนใจถึงยอมอยู่ด้วยกันอีกสองคนกลับไปรอในรถ พอเที่ยงคืนทั้งสามคนปูเสื่ออยู่ในห้องเรียนไม้ที่ฝุ่นจับหนาแน่น ทุกอย่างเงียบ จนได้ยินเสียงแมลงกลางคืน แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียง ขออนุญาตครับคุณครู ทั้งสามสะดุ้ง มองหน้ากันเลิ่กลั่ก บอสมองไปที่กระดานดำ แล้วพูดเสียงสั่นว่า เมื่อกี้ มึงได้ยินเหมือนกูไหม ยังไม่ทันที่ใครจะตอบ เสียงเดินแบบเรียงแถว ดังกึกกักขึ้นตรงระเบียง เป็นเสียงของรองเท้านักเรียนแบบเก่าเสียงเล็กๆ เหมือนเด็กประถมหลายสิบคน เดินเรียงกันเข้าห้อง เสียงหยุดลงตรงหน้าห้องเรียน และทันใดนั้น ประตูไม้ที่ผุเก่าก็ค่อยๆแง้มออก เหมือนมีคนเปิดเข้ามาอย่างสุภาพ บอสหยิบไฟฉายส่องไป ไม่มีใคร แต่เงาดำคล้ายเด็กนักเรียนตัวเล็กๆกลุ่มหนึ่ง นั่งอยู่บนเก้าอี้ในห้อง มีเงาหนึ่งนั่งข้างหลังสุดหันมาทางบอสแล้วพูดเบาๆว่า หนูยังเรียนไม่จบเลยพี่ อย่าไล่หนูนะ หลังจากวันนั้นเด็กกลุ่มนั้นไม่เคยกลับไปที่โรงเรียนอีก หนึ่งในนั้นป่วยเป็นไข้หนักเกือบสองสัปดาห์และละเมอตอนกลางคืน พูดแต่คำว่าส่งการบ้านให้ครู ส่งการบ้านให้ครู ต่อมาชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่า โรงเรียนแห่งนี้เคยมีเหตุการณ์ไฟไหม้ห้องเรียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรขณะสอนนักเรียนประถมปีที่สาม เด็กเจ็ดคนติดอยู่ในห้อง ไม่มีใครช่วยทัน หลังเหตุการณ์นั้นโรงเรียนยังคงเปิดต่ออีกพักหนึ่ง แต่ครูหลายคนลาออกกระทันหัน เพราะทนไม่ไหวกับเสียงไหว้ครูที่ได้ยินทุกวันพฤหัส และเรื่องสุดท้ายที่เล่ากันเงียบๆคือ ถ้าเข้าไปในห้องเรียนหลังสุดของโรงเรียนประชาบำรุงตอนกลางคืน แล้วพูดคำว่าส่งการบ้านครับ คุณอาจได้ยินเสียงตอบกลับ จากใครบางคนที่ไม่เคยได้ส่งการบ้านเลย ตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ ปัจจุบันแม้โรงเรียนจะถูกรื้อบางส่วน แต่ศาลาเล็กๆที่ตั้งไว้หลังเหตุไฟไม่ยังคงอยู่ และมีคนแวะเวียนมาจุดธูปพร้อมของเล่นเด็กวางไว้เสมอ เผื่อว่า พวกเขายังรอเรียนอยู่แถวนั้น เรื่องที่ สี่ ผีรถไฟร้าง สถานีไร้ชื่อในนครปฐม สถานีรถไฟเล็กๆ แห่งหนึ่งในเขตอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เป็นสถานีย่อยที่ไม่มีใครใช้งานมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว ตัวสถานีผุพังต้นหญ้าขึ้นรกคลุมรางทางแยกที่เคยเชื่อมกับทางหลักถูกปิดด้วยเหล็กกั้นสนิมเขรอะ แต่ชาวบ้านใกล้เคียงต่างรู้กันดีว่า อย่าอยู่แถวนั้นหลังสามทุ่ม เพราะคุณอาจได้ยินเสียงหวูดรถไฟในคืนที่ไม่มีขบวนใดออกวิ่ง เรื่องราวเริ่มต้นจากคนขับรถส่งของชื่อเฮียเปียก เขาเป็นคนขับรถเก๋งส่งของที่ต้องผ่านเส้นทางใกล้สถานีร้างนี้เป็นประจำ คืนหนึ่งระหว่างที่ขับรถกลับจากส่งของเขาเห็นแสงไฟสีส้มๆลิบๆจากไกล ฮ่าฮ่า เฮียเปียกเล่าว่ามันเหมือนกับไฟจากหัวขบวนรถไฟ ทั้งที่เขารู้ว่า รางตรงนั้นไม่มีรถไฟวิ่งมาเกิน สามสิบ ปีแล้ว ไฟนั้นค่อยๆใกล้เข้ามา พร้อมเสียงหวูดลากยาว และแล้ว รถไฟขบวนนั้นก็มาหยุดตรงหน้าสถานีร้าง อย่างชัดเจน ในแสงจางๆของไฟหน้ารถเฮียเปียกเห็นว่า ขบวนรถไฟนั้นดูเก่ามากสีลอกเป็นหย่อมๆเหมือนขบวนยุคสงคราม ที่แปลกคือ ประตูทุกบานเปิดอยู่แต่ไม่มีใครก้าวลงมาเลย เขาจอดรถดูอยู่เงียบๆจนเห็น มีเงาคนผู้หญิงนั่งริมหน้าต่างโบกมือลาเขา หน้าซีดขาวเหมือนกระดาษ แต่สิ่งที่หลอนที่สุดคือ เธอสวมชุดพยาบาลยุคโบราณและแขนขวาของเธอ ขาดหายไป ทันใดนั้นเสียงคนพูดเบาๆดังขึ้นในหัวเฮียเปียก ขบวนนี้ไม่มีปลายทาง ถ้าอยากลงต้องมีคนขึ้นแทน เขารีบเหยียบคันเร่งหนีออกมาจากตรงนั้น พอกลับถึงบ้านก็เป็นไข้หัวโกรนสามวันเต็มพูดอะไรไม่ได้สักคำ จนแม่ของเขาต้องพาไปหาหลวงปู่ที่วัดใกล้บ้าน หลวงปู่เพียงแค่มองหน้าก็พูดว่า ไปเจอขบวนผีเข้าแล้วล่ะ โชคยังดีที่เขาไม่ดึงลงไปด้วย หลังจากนั้นเรื่องนี้ก็แพร่กระจายออกไป มีคนเล่าว่าขบวนรถไฟที่เฮียเปียกเจอ คือขบวนที่เคยเกิดอุบัติเหตุเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ตอนนั้นรถไฟชนกับรถบรรทุกน้ำมันจนระเบิดตายยกขบวนกว่า ห้าสิบ คน ร่างไม่เกรียมบางร่างไม่มีแขนไม่มีขา มีความพยายามย้ายซากขบวนนั้นไปที่อื่น แต่กลับมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นบ่อยจนต้องเลิกย้าย สุดท้ายก็ถูกปล่อยให้เน่าอยู่ที่รางสนิมสนิมแห่งนั้น ชาวบ้านคนหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้สถานีเคยบอกว่า บางคืน ได้ยินเสียงร้องเพลงปลุกใจแบบทหารเก่า เสียงคนพูดว่าเตรียมพร้อม แล้วตามด้วยเสียงหวูดรถไฟในความเงียบ ที่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะลืมตาดู ทุกวันนี้สถานีร้างนั้นยังคงอยู่แม้ไม่มีชื่อบนแผนที่แล้ว แต่บางครั้งหากคุณขับรถผ่านช้าๆตอนกลางคืน อาจเห็นขบวนรถไฟเก่าๆจอดอยู่เงียบๆ กับเงาคนทั้งขบวน ที่ยังรอจะเดินทางไปปลายทางที่ไม่มีวันไปถึง หากคุณชอบอย่าลืมกด like กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดี และราตรีสวัสดิ์